เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเร็วมาเร็ว มาแล้วมาแล้ว นำโชคจะได้เสื้อใหม่แล้ว เสื้อสไปเดอร์แมน <laughs> กรรไกรไม่เข้าเท่าไหร่ครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ย no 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 ไม่กัดไม่กัดโอ้โอ้โอ้โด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  สบายดีครับคุณ ลันเหรอ ลันจิตติว่าบ่ อ่านไม่ถูก <laughs> ขอบคุณครอบครัวรักน้อง คุณลันนาหานแก้ว รักน้องดูดิ คุณยาย เย็บผ้าให้ จะได้ใส่เสื้อใหม่ โอ้โอ้โดโดโนโนโนห้ามเล่น ห้ามเล่น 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 นั่นไง เสื้อ หาซื้อไม่ได้ ก็ต้องเย็บเอาเอง นะ นะ No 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 <laughs> ไม่อย่างนั้น ทิม นำโชคจะได้ส่งเสื้อใหม่ เสื้อสไปเดอร์แมน
โอ้ยจะมันมามาโค้งกู
<laughs>
เย็บวะ เครื่องวะ
นั่นไง เอามาเย็บอีกตัว อืมอืมกินยัง
เนี่ยที่เย็บไตมัน
แม่ตู้หยิบบ่ได้แม่ตู้หยิบบ่ได้แล้ว
ไอ้ที่เย็บบ่ได้เย็บบ่ได้ที่ไปเลย
แม่ตู้สิหยิบให้บ่ได้นะ มีทาง เฟซบุ๊ก ด้วยครับ เฟซบุ๊ก Facebook Monkey Baby พิมพ์ยังไงเนี่ย ผมทำไมผมแชทไม่ได้อะ มีอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะลงไว้อีกนะครับ
อันนี้อันนี้เอาแตะเงินน้องมา อยู่เทิง
ชื่อ Facebook เพจของน้องก็
อยู่เทิง
Monkey Baby
บ่เอานี่
ประมาณนี้ครับ ผมเขียนอยู่ที่คลิปวิดีโอที่เอาลงเลย สบายดีครับพี่ดาว ดูทุกไลฟ์ขอบคุณมากครับ พี่จันยา สบายดีครับน่าเอ็นดูน้องนำโชค นั่นไง คุณยายจะเย็บผ้าให้น้องใหม่ จะได้ใส่เสื้อใหม่ โซ่งใหม่ <laughs> อร่อย อร่อย วันนี้ใส่โซ่งเท่ไหม ที่นอนเขาห่วงนะ ถ้าจะส่งค่านมให้ น้องขอบพระคุณมากครับ ขอบพระคุณล่วงหน้ามากๆ สบายดีรอบสองแล้วนะพ่อและยายถ้าน้อง ถ้าน้องใบบุญได้อยู่กับครอบครัว ตอนเด็กอย่างเงี้ยก็น่าจะรักเหมือนกัน รักมากครับ เย็บผ้าให้ด้วย
ดูหนูนอนละ
ผมจะอัพวิดีโอลงให้ดูย้อนหลังแต่มันอัพไม่ได้ เน็ตช้ามาก เนี่ย แล้วก็ไม่นอนนะ <laughs> นอนปะนอนปะ หืม ลองนอนลงดิทางเด้อ จะลองเอาน้องนอนลงแล้วเขาก็ไม่นอน นอนลงนอนลง หืม ฟังความอยู่เด้ เปิดบัญชีไทยไว้เปล่ามีอะไร ส่วนตัวจะบอก เบอร์บัญชีได้ค่ะไม่เล่นเฟซบุ๊กค่ะ โอเคครับผมจะ ผมจะเอาลงไว้นะครับแต่ผมก็มีพี่อยู่ที่ ประเทศไทยอยู่ครับ แต่ผมไม่ได้มีบัญชีไทยครับ มีแต่บัญชีลาว แล้วผมจะเขียนไว้ในวิดีโอ อีกผมจะอัพลงแล้วผมจะเขียนไว้นะครับ ขอบคุณมากครับพี่ดาว อย่าลืม เดินสองขานะคะนำโชค ฝึกฝึกแอบไปเพิ่น เดินอยู่แต่ก็ยังเดินบ่ค่อยได้ นะ ลุกลองลองลุกขึ้นลองลองลุกขึ้น ลองลุกขึ้นดิ อืม บ่อยากลุกอีกเพิ่นได้นอนละจ้า จ้าสี ใช่ครับ ใช่แล้วครับ พี่ดาว น่าสงสารน่าสงสาร เอานมตัวเต็มมา
เต็มบูด
จะบูดแล้ว <laughs>
ปูด เอ็ดใหม่
ตัวนี้ตัวใหม่
ตัวเก่าเป็นกิน
จะนอนแล้วครับจะนอนแล้วครับ จะหลับแล้ว นั่นไงนั่นไง ถ้าอยู่ในบ้านเขาจะไม่ซน เท่าไหร่ ถ้าออกไปที่ร้านขายของเนี่ยโห จับไม่ได้เลย ไม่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 เป็นไรครับ ไม่ได้ท้องอืดครับ เขาก็ไม่ได้ดูดนะเขาแค่เอาใส่เฉยๆ ว้าวถ้าถึงร้อยล้าน ผมจะไม่ลืม ทุก เอฟ ซี ทุกคนเลยนะครับ ถ้าถึงวันนั้น น้องนำโชคก็ต้อง เอาให้แล้วครับ เขาชื่ออะไร เขาชื่อนำโชคครับ ผลไม้ก็ได้กิน กินอยู่ หลับแล้ว หลับแล้วนะ นั่นไง หลับไปแล้ว วิดีโอสิบสี่นาทีแล้ว สิบห้านาทีจะปิดไลน์นะครับ เพราะมันจะอัพวิดีโอลงไม่ได้ ถ้าเยอะกว่านั้น ผมต้องขอโทษด้วยครับ คุณยายก็ยังเย็บไม่เสร็จเลย ตั้งแต่เช้าเลย นั่นไง นอนไปแล้ว หลับแล้ว ไปก่อนนะครับ สิบห้านาทีแล้ว บ๊ายบาย